สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับบ่อยครั้งที่มือเย็นได้รับข้อซักถามหรือการแลกเปลี่ยนข้อมูลจากทุกท่านมาผ่านช่องทางทั้งสองช่องทางก็คือช่องทาง YouTube มือเย็น สตูดิโอ แล้วก็ช่องทาง Facebook Fanpage มือเย็น สตูดิโอ ของคนรักต้นไม้ซึ่งในนั้นก็จะมีการตอบคำถามแลกเปลี่ยนกับทุกท่านเป็นประจำอยู่แล้วในวันนี้มือเย็นขออนุญาตหยิบยกข้อคำถามนี้มาครับเพราะว่าอยากจะขยายความด้วยการถ่ายทำวิดีโอเพื่อให้ทุกท่านได้เกิดความเข้าใจมากขึ้นมือเย็น QnA จึงนำหรือหยิบยกคำถามนี้มาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับว่าเราจะแยกต้นไม้ออกจากกระถางดินเผานี้ได้อย่างไรครับ บ่อยครั้งเลยที่เราจะพยายามย้ายกระถางซึ่งต้นไม้ของเราปลูกอยู่ในกระถางดินเผา ซึ่งมันเป็นกระถางที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันมีน้ำหนักมากแล้วก็มันถูกออกแบบมาให้มีรูปทรงที่ค่อนข้างจะย้ายกระถางออกไปได้ยากหลายๆครั้งเราจึงใช้วิธีการในการที่จะทุบกระถางใบนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าเราให้คุณค่ากับต้นไม้นั้นมากกว่าไม่อยากจะทำลายระบบราก แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับต้นซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับและเป็นสิ่งที่ควรจะทำแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าถ้าเราสามารถที่จะเก็บกระถางไว้ได้ ก็เป็นประโยชน์สำหรับการใช้ทรัพยากรไปอย่างคุ้มค่าเพราะสามารถจะนำไปปลูกต้นไม้ต้นอื่นก็ได้หรือกระถางใบนั้นอาจจะเป็นกระถางดินเผาเคลือบซึ่งมีมูลค่าสูงก็ควรอย่างยิ่งเลยที่เราจะพยายามหาวิธีการในการที่จะย้ายหรือแยกเขาออกจากกระถางโดยที่ไม่เกิดความเสียหายทั้งตัวราก แล้วก็ตัวกระถางไปพร้อมๆกันเราไปทำความเข้าใจสันฐานของกระถางที่เราคุ้นตากันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระถางดินเผาขนาดใหญ่นั้นก็จะถูกออกแบบมาให้จะมีลักษณะของ ก้นที่สอบแล้วก็จะเริ่มผายขึ้นมาแล้วก็จะบวมออก จะเป็นลักษณะเหมือนตะโพกของกระถาง แล้วก็บริเวณขอบหรือปากกระถางนั้นก็จะถูกทำให้เป็นริ้วๆแบบนี้ทั้งเพื่อความสวยงามแล้วก็ความสะดวกในการที่จะยกเคลื่อนย้ายได้ง่ายให้หยิบจับได้ง่ายนะครับ ทีนี้ปัญหาของมันอยู่ตรงนี้ครับตัวกระถางดินเผานี้ตัวขอบปากนั้นจะไปขวางหรือทำให้ตัวต้นไม้ไม่สามารถจะถูกดันออกมาได้โดยง่ายเมื่อเปรียบเทียบกับกระถางพลาสติกสำหรับกระถางพลาสติกถูกออกแบบมาให้ปากผายกว้างแล้วก็ด้านล่างก็จะสอบลึกลงไปในส่วนด้านล่างก็จะมีรูที่เราสามารถจะดันกระถางออกได้โดยง่าย แบบนี้นะครับกระถางดินเผาก็ถูกออกแบบให้มีรูอยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันครับทำหน้าที่สองอย่างก็คือหนึ่งทำหน้าที่ในการเดรนน้ำหรือระบายน้ำออกจากกระถางลงสู่ก้นกระถางและอีกส่วนหนึ่งก็คือเพื่อเอื้ออำนวยให้เราสามารถที่จะดันก้นกระถางเข้าไปได้หลายๆท่านที่มีประสบการณ์ในการเพาะเลี้ยงต้นไม้ในกระถางดินเผานั้นมักจะนิยมนำเอาเศษกระถางแตกไว้อยู่ที่ด้านล่างเพื่อให้มือหรือหัวโป้งของเรานี้สามารถที่จะดันเข้าไปแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกดินนั้นดันออกไปได้มากขึ้นแต่สำหรับต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตแน่นเต็มกระถางแล้วโอกาสที่จะดันออกมาเช่นนั้นทำได้ยากมากๆเลยครับเราต้องไปเริ่มต้นจากการจัดการดินในส่วนนี้ก่อนครับเราก็พยายามจะเอาแนวดินในส่วนนี้ครับออกก่อนเลาะแบบนี้นะครับแล้วเราก็ดึงดินขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ทิ้งออกไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับ เนี่ยกดลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็เอาขึ้นมากดลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงดินขึ้นมาอีกนะครับเอาออกไปเนาะ แบบนี้นะครับขึ้นไปอีกทำให้แบบนี้โดยรอบเลยครับ ข้อเสียก็คือเรามีโอกาสจะทำลายรากออกไปได้พอสมควรเลยนะครับในส่วนนี้เขาจะมีต้นอ่อนนะครับเราก็จะ เอาออกแค่นิดหน่อยพอ ไม่ให้ทำลายรากแล้วก็ต้นอ่อนนะครับในส่วนนี้ก็เอาออกได้อีกนิดหน่อยครับ อ่าทีนี้ก็น่าจะได้แล้วครับ พอเราทำเช่นนี้แล้วนะครับตัวดินก็จะไม่ขวางบริเวณปากกระถางแล้วเราก็ลองนอนกระถางลงไปใหม่นะครับแล้วก็ค่อยๆดันจะสังเกตได้ว่าเราจะมีแผ่นดินเผาที่แตกหักแล้วรองไว้ก้นกระถางเพื่อวัตถุประสงค์ในการที่ช่วยดันให้ออกง่ายขึ้นนะครับเราจะดันและทั้งดึงไปพร้อมๆกันนะครับ จะทำให้ดูช้าๆนะครับแบบนี้ไหมครับออกมาแล้วครับก็ออกมาได้ง่ายแล้วนะครับกระถางก็ยังคงอยู่นะครับแต่ต้องบอกตรงๆครับว่ากระถางแบบนี้หนักมากๆเลยครับถึงแม้ว่าจะดูแข็งแรงทนทานนะครับก็แลกมาด้วยกับน้ำหนักที่มากเลยนะครับต้นนี้ก็คือครีบปลาวาฬนะครับเราก็ได้ความอนุเคราะห์จากท่านผู้ที่รักและชื่นชอบต้นไม้ก็แบ่งปันมาให้มือเย็นปลูกนะครับไหนๆก็แยกกระถางออกมาแล้วเอากระถางดินเผาไว้ใช้ต่อแล้วผมก็จะแยกแล้วก็เพิ่มจำนวนเลยนะครับวิธีการเหมือนเดิมนะครับจะใช้มีดหรือใช้มือก็ได้นะครับผมจะใช้นิ้วล็อกไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็งัดแล้วก็งัดแล้วก็งัดหักเลยครับนี้ได้แล้วนะครับจะนำไปปลูกเดี๋ยวเอาอีกสักต้นหนึ่งนะครับต้นนี้เป็นต้นที่อยู่มานานหลายปีมากๆเลยเราจะเอาต้นนี้นะครับสองต้นนี้ไปด้วยกันแบบนี้นะครับจริงๆแล้วก็แยกต้นนี้เลยดีกว่าอ่ะไปด้วยกันนะครับดูมือนะครับ เป็นทั้งหมดสามต้นครับสำหรับต้นไม้ที่ปลูกในกระถางดินเผานะครับก็ใช้อิฐแตกๆแบบนี้แหละวางลงไปนะครับที่ก้นกระถางแบบนี้น้ำยังคงระบายได้อยู่นะครับแต่สิ่งที่จะช่วยเอื้ออำนวยก็คือเวลาที่เราดันก้นกระถางนะครับก็เห็นไหมครับเขาก็จะหลุดขึ้นมาได้โดยง่ายจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยดันดินขึ้นมาแบบนี้นะครับนะครับก็ลองหาเศษกระถางแตกๆนะครับวางลงไปแบบนี้เลยครับสำหรับดินเดิมเราก็เอาไว้ใช้ต่อนะครับ เป็นเศษดินที่ร่วงลงมาเราก็นำไปใช้ต่อ แบบนี้เลย เราจะไปผสมกับดินใหม่ครับสำหรับส่วนผสมของดินปลูกก็เตรียมไว้ด้วยดินหนึ่งส่วนแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุนะครับในที่นี้ได้ปุ๋ยหมักมาแล้วก็ใส่ไปอีกหนึ่งส่วนใส่กาบมะพร้าวลงไปสักครึ่งส่วนครับแล้วก็มีทรายอีกสักครึ่งส่วนเนื่องจากว่าครีบปลาวาฬเป็นต้นไม้ที่ชอบดินมีความอุดมสมบูรณ์ของอินทรีย์วัตถุสูงแต่ต้องระบายน้ำดีแล้วก็ช่วยเติมเรื่องของทรายเข้าไปและตัวกาบมะพร้าวสับในระยะแรกนะครับจะทำให้ดินโปร่งแล้วก็ระบายน้ำดีขึ้นเราก็นำส่วนผสมทั้งหมดนี้ผสมลงไปกับดินเดิมนะครับเทลงไปเลย จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ดินปลูกที่มือเย็นใช้ไม่ได้ใช้เป็นดินถุงนะครับก็ใช้เป็นดินที่มีอยู่ที่บ้านนี่แหละเราก็ปล่อยให้เศษซากพืชซากสัตว์หล่นทับถมกันบริเวณผิวดินนั้นนะครับแล้วก็ขุดออกมาใช้ผสมกับวัสดุปลูกอื่นไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักทรายกาบมะพร้าวสับอย่างนี้นะครับเพื่อให้ดินมีคุณสมบัติเหมาะแล้วก็ใช้ปลูกต้นไม้ที่มีอุปนิสัยต่างๆกันไปได้เป็นอย่างดีเลยครับ เคล็ดลับอย่างหนึ่งในการขยายพันธุ์ต้นไม้นะครับพยายามผสมดินปลูกให้มีปริมาณเพียงพอกับการขยายพันธุ์ต้นไม้นั้นๆแล้วเราจะปลูกต้นไม้อย่างมีความสุขเลยครับ เรียบร้อยครับเราก็เติมดินลงไปในก้นกระถางก่อนนะครับแล้วก็วางรากของเขาลงไปแบบนี้จัดรากสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เติมดินปลูกลงไปจนเต็ม เรียบร้อยครับการใส่ดินปลูกลงไปนะครับก็ไม่ควรจะสูงเกินขอบใต้กระถางแบบนี้นะครับซึ่งเป็นแนวที่ผู้ผลิตได้ออกแบบมาแล้วนะครับเวลาเรารดน้ำต้นไม้ลงไปดินก็จะไม่ได้ไหลออกมานองพื้นหรือเปรอะเปื้อนนะครับเป็นการสูญเสียดินไปเปล่าๆแล้วก็สร้างความเปรอะเปื้อนให้กับบริเวณโดยรอบด้วยครับก็เอาแค่นี้พอนะครับการย้ายต้นไม้ออกจากกระถางดินเผาโดยที่ไม่ต้องทุบทำลายกระถางก็สามารถทำได้นะครับเพียงเราพิถีพิถันเริ่มต้นจากขั้นตอนแรกก็คือพยายามเซาะ ดินบริเวณที่เป็นขอบปาก ที่จะขวางแนวทางดันออกมาของรากแล้วก็ดินปลูกภายในกระถางนั้นทำให้เขามีขนาดเล็กลงกว่าปากกระถางก็สามารถจะดันออกมาได้ง่ายขึ้นประการที่สองเมื่อเราเซาะดินออกได้ระยะหนึ่งแล้วก็ลองทดสอบดูครับลองคว่ำหรือนอนกระถางดูแล้วก็ค่อยๆดันเขาออกมาถ้าหากกระถางนั้นลึกมากๆก็ใช้ไม้ดันช่วยก็สามารถจะทำให้เขาออกมาได้โดยง่ายครับและประการที่สำคัญมากๆเลย ก่อนที่เราจะปลูกต้นไม้ลงไปในกระถางดินเผานั้นอย่าลืมตัวช่วยที่สำคัญเศษหินหรือเศษดินเผาวางปิดรูกระถางไปก่อนทำหน้าที่ทั้งช่วยในการยังคงรักษาระบบระบายน้ำในกระถางและช่วยในการดันรากออกมาเมื่อเราต้องการย้ายกระถางครับวิธีการง่ายๆแค่นี้ละเอียดละออสักนิดเราก็สามารถจะย้ายกระถางปลูกหรือต้นไม้ออกจากกระถางดินเผาได้ง่ายๆเลยครับข้อความทักทายคำถามและข้อมูลแลกเปลี่ยนที่ทุกท่านส่งมาถึงมือเย็นล้วนมีคุณค่า ต่อมือเย็นสตูดิโอมากๆเลยนะครับเชิญชวนทุกท่านที่พอจะมีเวลาแล้วอยากจะทักทายมือเย็นมาก็ทักทายมาได้สองช่องทางนะครับก็คือหนึ่งคือทางช่องคอมเมนต์ของวิดีโอนั้นๆทางช่องมือเย็นสตูดิโอทาง YouTube นะครับและอีกช่องทางหนึ่งก็คือทางช่องทางข้อความจะสะดวกมากๆเลยครับของ Facebook Fanpage มือเย็นสตูดิโอช่องทางนั้นดีมากๆเราก็สามารถจะแนบภาพมาด้วยครับมือเย็นยินดีอย่างยิ่งที่จะตอบคำถามทุกคำถามเลยครับถึงแม้บางคำถามอาจจะมีความรู้น้อยไปสักนิดก็ขออนุญาตไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วมาตอบทุกท่านนะครับสาระดีๆของมือเย็นสตูดิโอมีเป็นประจำทางช่อง YouTube มือเย็นสตูดิโอนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของมือเย็น QnA ก็จะคัดเลือกคำถามที่จำเป็นจะต้องตอบด้วยวิดีโอมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะครับเชิญชวนทุกท่านที่ชื่นชอบและรักต้นไม้ก็กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับและถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและถ้าคิดเห็นว่าคลิปในการที่จะย้ายต้นไม้ออกจากกระถางดินเผาโดยที่ไม่ต้องทุบกระถางเลย มีวิธีการง่ายๆเช่นนี้ก็แชร์คลิปนี้ให้ญาติสนิทมิตรสหายของทุกท่านได้รับรู้ด้วยคนนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ